มื้อนี้อีแม่ แม่ยูนเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่ยูนบ้าน
บ้านน้ำจั่นใหญ่
อำเภอเสลภูมิเนาะ
เสลภูมิ
ครับ เอาเทิงกาแฟเก้าดีครับ เอาเทิงยากระใส เอาปุ๋ย
ตลอดนั่นล่ะ ปุ๋ย
อีแม่ใส่ปุ๋ยแล้วเป็นจั่งใดปุ๋ย
งามมันแล้วเนาะ มันงาม จังว่าปีนี้เฮือนนี่ ปีหน้าเพิ่นก็ว่าสิเอานำอยู่ เพิ่นซักกะฮู้ เพิ่นเอาอันอื่นก่อนแหม
ครับผม
เพิ่นซักกะฮู้ เพิ่นว่าปีหน้านี่สิเอานำเด้อ ว่าซั่น
บ่ ข้าวงามบ่แม่
ข้าวงามมันแล้วเนาะ
ใส่ผักเป็นจั่งใด
ใส่ผักก็งาม ผักก็งาม งาม จังว่าน้องสาวเขาก็เอาไปใส่ผักคือกัน
โอ้ ติ
มันงาม
ครับแม่
มันงาม มันปีหน้าก็สิได้นั่นอยู่ดอก นำกันอยู่ดอก
ครับ
เอาอยู่ดอก ปีหน้าก็ได้
กาแฟเป็นไง แซ่บบ่
โอ้ย ก็แซ่บแหล้วเนาะ ก็ซั่นสิเอาดูบ่เนาะ นำเอา นำเอา มันแซ่บเว้ย
กาแฟเด้อ
หอมน่ะ
มันหอม มันแซ่บบ่แม่
หอม มันแซ่บ
เออ
หอมก็อดได้บ่ เบิดก็สั่ง เบิดก็สั่งตั๊ว
เออ กินแซ่บติ
กินแซ่บแม่
อีแม่มีหยังก็ฝากให้พี่น้องบ่นี่ เรื่องกับปุ๋ยดาวเจ็ดดวงนี่
โอ้ย ปุ๋ยดาวเจ็ดดวง ผู้ใดบ่ทันได้ใส่ก็ลองเบิ่งโลดเด้อ จะแม่นมันงามคัก เอาไปใส่ลองเบิ่ง อันใส่แล้วสิงามเด้
ครับผม
ลองเบิ่งแล้ว โอ้ย ติดใจ ปีหน้านี่จองแล้ว
จองแล้วเนาะแม่เนาะ
เอาตามนี่ล่ะ
ครับผม
มันงาม ใส่ผักก็งาม ใส่ผักก็งาม แต่นั่นก็ราคาแบบพอฟังแหม
ราคาบ่ถึงพันเนาะแม่เนาะ
โอ้ย มันบ่ถึงพัน ใส่ยูเรียมันบ่ขึ้นเลยแหม เอาอันนี้ไปใส่มันโลดขึ้น มันโลดงาม
ครับผม เอาบอกต่อเด้อแม่เด้อ
จ้า จ้า
ครับ ขอบคุณที่แม่ประยูรครับ
ถามอยู่ เพิ่นว่า ปีหน้าสิเอานำอยู่ดอก ปีนี้มันเอาอันของผู้อื่นแล้ว หรือบ่รู้จักเนาะ ผู้เจ้าแม่ว่าซั่น บ่บอกว่าซั่น
ครับ ขอบคุณครับพี่แม่